สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านเนาะครับเนาะ ที่กำลังเข้ามารับชม แนวทางหวยลาวพัฒนาอยู่เนาะครับ มื้อนี้ก็ มาพ้อกันคือเก่าเนาะครับเนาะสำหรับ คลิปนี้ก็จะเป็นของวันที่ 31 มกราคม 2565 เนาะครับ ครับก่อนอื่น ก่อนเราจะไปเบิ่งแนวทางของวันที่ 31 เนาะครับเนาะเราก็มาตรวจแนวทางที่เราเคยให้ไปเนาะครับว่ามันเข้าบ่หรือจั่งใดเนาะครับเนาะ ครับสำหรับตัวเลขที่ผมให้ไปนะครับเนาะ817นะครับ817สำหรับผลเนาะครับเนาะผลก็ออกมา056770นะครับ056770นะครับเนาะ ของผมกับไก่สุดก็คือ088นะครับเนาะ088 6777บ่มีเนาะครับเนาะของผมบ่มีเนาะข้างหลังบ่มีเลย6770บ่มีเนาะครับ มีแต่77นะครับเนาะ มีแต่คู่ข้างหน้าเนาะครับเนาะคู่หน้า05 0550เนาะครับเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะครับเนาะมีแต่คู่หน้าเนาะครับเนาะ แล้วก็ 4โตก็ บ่เข้าเนาะครับบ่มีเนาะ พอผมให้ไป2ชุดมี1088กับ5088เนาะครับเนาะก็ เฉียดเนาะครับเนาะ3โตเนาะครับเนาะเข้าออก770ผม770ผมให้ไป088เนาะครับเนาะ ก็ถือว่าใกล้เคียงเนาะครับเนาะบ่ตรงซะทีเดียวก็ถือว่าใกล้เคียง แต่เลข รูดเลขวิ่งเขาก็ยังมาอยู่นะครับเนาะ7เนาะครับเนาะ7ก็ยังมา ก็ถือว่ายังโอเคอยู่เนาะสำหรับสูตรนี้เนาะครับ ครับต่อไปก็เราจะไปเบิ่งแนวทางของวันที่31เนาะครับเนาะว่า มันสิเป็นจั่งใดเนาะ เดี๋ยวไปติดตามกันเลยครับผม ครับสำหรับวันที่31เนาะครับเนาะแนวทางของหวยลาวพัฒนาเนาะครับ ตัวเลขที่ผมคิดออกมาได้เนาะครับเนาะคิดออกมาได้ก็คือ 7 6 1เนาะครับ ซึ่งมันใกล้เคียงกันเนาะครับเนาะใกล้เคียงกับงวดที่ผ่านๆมาที่ผมคิดได้เนาะครับเนาะถ้าท่านผู้ชมท่านไหนบ่มักตามตัวเลขที่ผมเขียนให้ก็สามารถที่จะเลือกเอาหลัก7หลัก1หรือหลัก6นะครับเนาะเราสามารถเลือกเอาได้เนาะแต่ผมคิดว่ามันน่าจะมาภายใน3ตัวนี้เนาะครับเนาะน่าจะมีมาเนาะครับเนาะแต่มันก็บ่ได้การันตี 100% เนาะครับเนาะแต่ที่ผ่านมาก็เข้าอยู่เนาะครับเนาะก็ถือว่าพลาดหน่อยเนาะครับเนาะก็บ่ได้เข้าทุกงวดเนาะครับเนาะเดี๋ยวสิหาว่าผมขี้คุยเนาะครับงวดนี้ผมจะเลือกจับหลักหนึ่งแล้วกันนะครับเนาะหลักหนึ่งเริ่มกันที่2ตัวก่อนนะครับเนาะ11 17 16 19 15 14นะครับกระดานผมไม่ค่อยตรงมาไหนนะครับเนาะเดี๋ยวก็ผมเลือกที่จับหลักหนึ่งนะครับเนาะ15ผมตัดสินใจแล้วนะครับเนาะว่าผมสิเลือกหลักหนึ่งพลาดสิเข่าหรือสิพลาดผมก็ตัดสินใจแน่วแน่แล้วครับมันหลายอย่างเนาะครับเนาะเราต้องเลือกเนาะครับเนาะแต่ก็มีกันไว้เนาะครับเนาะกันไว้นิดหน่อยเนาะครับเนาะเอาผมเขียนตัวหนังสือสีเขียวไปแล้วกันนะครับเนาะ60 76 77แล้วก็66 64นะครับแต่ไทยผมมักเนาะครับเนาะผมมักถ้าใจผมมักนี่นะครับเนาะ64เนาะครับเนาะแต่ท่านผู้ชมท่านไหนคันบ่มักตามผมก็สามารถที่เลือกเอาหลักนี่เป็นจับหลักก็ได้เนาะครับเนาะถ้าผู้ใดครับต่อไปก็เป็นเลข3ตัวเนาะครับเนาะเลข3ตัว กะตัวนี้เลยครับ 761 นะครับเนาะ 761 751 741 นะครับเนาะ กะ 614 นะครับเนาะ 614 ซึ่งตัวนี้ผมค่อนข้างจะมักเนาะครับเนาะ เพราะว่าหยังเนาะครับเนาะ เพราะว่า งวดมันหัน งวดตะกี้มันออกหยัง 056 เนาะ 056 770 เนาะครับเนาะ ผมคิดว่า 7 บวก 7 เป็น 14 นะครับเนาะ มันน่าจะเป็น 14 นะครับเนาะ 14 พอเดี๋ยวก็จังเบิ่งนะครับ จังลุ้นกันนะครับเนาะ จังลุ้นกัน ว่ามันสิมี 14 บ่นะครับเนาะ เดี๋ยวจังไปลุ้นกันวันที่ 31 เนาะครับเนาะ ต่อไปก็เป็นเลข 4 โตเนาะครับเนาะ 4 โต 4 โต ซึ่งผมใฝ่ฝันหนักใฝ่ฝันหนานะครับ อยากถืกนะครับเนาะ งวดว่างหันเกือบมีคนเป็นเศรษฐีใหม่นะครับเนาะ พอผมแทงไป 088 นะครับเนาะ 088 3 กลับนะครับเนาะ เกือบได้เป็นเศรษฐีใหม่นะครับ แต่บุญยังบ่ทันถึงนะครับเนาะ ก็รอไปก่อนนะครับ 6 6 4 1 6 นะครับเนาะ โอ้ย ขอโทษครับ ปากกาผมมันบ่ออกนะครับเนาะ หรือมันต้องเป็นสีแดงมันจังแรงฤทธิ์นะครับเนาะ 6 4 1 6 นะครับเนาะ แล้วก็ 1 6 1 4 นะครับเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ เลข 3 โต เลข 4 โตก็ครบถ้วนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันวันที่ 31 เนาะครับเนาะ ว่ามันจะมีมาบ่ ว่าตัวเลขที่ผมจับคู่มาให้มันจะเข้าบ่นะครับเนาะ หรือว่า 3 ตัวนี้มันจะมีเข้าเลขวิ่งเลขรูดบ่นะครับเนาะ เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับ ครับ สุดท้ายเนี่ยผมก็ขอขอบคุณหลายๆ นะครับเนาะ ที่ท่านผู้ชมให้เกียรติมารับชม แนวทางหวยลาวที่ผมนำเสนอไปนะครับเนาะ ก็ขอให้อวยพรให้พ่อแม่พี่น้องโชคดี ร่ำรวยมั่นหมานนะครับเนาะ ให้ตัวเลขที่ผมให้ไปนี่ เปลี่ยนเป็นโชคเป็นลาภให้พ่อแม่พี่น้องเนาะครับเนาะ สำหรับนี้ผมก็ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ สำหรับก็ไปติดตามรอผลกันนะครับเนาะ รอผลกันว่ามันจะมาบ่ครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ